สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเมย์ในช่อง May's World นะคะเพื่อนๆ คลิปนี้นะเมย์จะพาเพื่อนๆมาทำแพทเทิร์นชุดเดรสชุดนี้ค่ะ เป็นชุดเดรสนะ แล้วก็คอสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ แขนสั้นค่ะ แล้วก็มีการผูกโบที่ปลายแขนแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เราไปดูวิธีการทำแพทเทิร์นชุดเดรสชุดนี้เลยค่ะ
เมย์ใช้แพทเทิร์นเกล็ดไหล่เกล็ดเอวนะคะ อกเมย์บวกหลวมที่8เซน สะโพกเมย์ก็บวกหลวมที่8เซนค่ะ เมย์แปะวิธีการทำไว้ที่ข้างล่างนะ เราวัดรอบวงแขนนะคะว่าได้เท่าไหร่ เขียนไว้ค่ะ เมย์ขอตัดแยกแพทเทิร์นออกมาก่อนค่ะ ตรงนี้นะเมย์ขอเก็บเกล็ด อีก1เซน คือหมายความว่าทำให้มันใหญ่ขยายขึ้นอีก1เซนนะ เมย์อยากได้หลวมๆเพื่อนๆ แล้วก็ใต้อกเมย์ไม่ช้อนนะคะ เมย์ไม่ช้อนใต้อกเมย์จะทำแบบอกหลวมนิดนึงค่ะ เมย์ขอตัดแยกที่เอวเลยนะ ตัดตรงนี้ค่ะที่เราขีดเส้นใหม่ไว้ เมย์ขอปิดเกล็ดไหล่ค่ะเพื่อนๆ เอาสกอตเทปมาแปะไว้เลย ชิ้นหลังนะคะเพื่อนๆ ชิ้นหลังเมย์ก็ขอตัดที่ไหล่เลยค่ะ ตัดแยกที่เอว จะได้เหลือแบบชิ้นเล็กหน่อยนะ ทำงานง่ายขึ้น เมย์ขอเอาไหล่หน้ากับไหล่หลังมาต่อกันนะคะ เอาข้างคอ ให้เสมอกันค่ะ ตรงเนี้ยกลางไหล่ของเมย์มันไม่เสมอกันเพื่อนๆลองวัดใหม่ นี่นะความยาวไหล่อยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็กึ่งกลางนะ มันต้องตกที่เส้นนี้ค่ะเพื่อนๆ เมย์ขอขีดเส้นนี้ใหม่นะคะ เรียบร้อยค่ะ จากนั้นนะคะ คอลึกอยากได้แค่ไหนนะ แล้วแต่เพื่อนๆเลย เมย์วัดจากอกขึ้นมาค่ะ 8 เซน ขีดตั้งฉากมาค่ะ มาชนกับเกล็ดไหล่นะ เส้นนี้นะคะ กับเส้นนี้ จากนั้นค่ะ ตรงเกล็ดไหล่นะเพื่อนๆ เมย์ขอเก็บเข้าไปประมาณ 0.75 เซนค่ะ ตรงนี้นะ 0.75 มาดูชิ้นหลังค่ะ คอหลังนะเมวัดลงมา5เซน เมจะขีดตั้งฉากค่ะมาชนกับ เส้นนี้นะคะ เมขอปรับไหล่เข้าไป2เซนเพื่อนๆเพราะว่าเมจะทำแขนรูดนะคะ จากนั้นเราก็จะโค้ง ตรงบ่าหน้าบ่าหลังอาจจะกินเข้าไปนิดนึงได้นะเพื่อนๆโค้งเส้นนี้ให้สวยงามค่ะ จากนั้นเราก็ตัดออกมาเลยค่ะ ตัดแยกไหล่ออกมาเลย ตัดที่คอนะคะชิ้นหลังค่ะ เส้นกลางหลังเราก็ตัดไปเลย อันนี้ตะเข็บข้างของชิ้นหลังนะคะ เมย์ขอเก็บตรงนี้ค่ะเข้ามาครึ่งเซนนะเพื่อนๆ ขีดเส้นไหล่ค่ะ เรามาดูชิ้นหน้านะคะ ชิ้นหน้าเมย์จะตัดแยกแพทเทิร์นออกไป2ชิ้นนะเพื่อนๆ ตัดตามเส้นที่เราขีดไว้เลยค่ะ เส้นดินสอนะ ตรงอกตรงนี้ค่ะ เมย์แต่งให้มันมนนิดนึง ไม่ให้มันแหลมเกินไป ตะเข็บข้างก็ตัดออกมาเลยค่ะ ตรงไหล่ของชิ้นหน้านะเพื่อนๆ เมย์ก็วัดลงมาครึ่งเซนค่ะ เรียบร้อยนะคะ เรามาดูกระโปรงค่ะ อันนี้ของชิ้นหลังนะ เอาเศษกระดาษมาต่อนะคะเพื่อนๆ ความยาวกระโปรงเนี่ยก็แล้วแต่ชอบเลย ถ้าใครอยากได้ยาวนะคะ ก็ต่อกระดาษไปยาวๆค่ะ ของเมย์จะวัดจากเอวนะคะ ลงมา 50 เซนค่ะ จีบเส้นความยาวกระโปรง อันนี้เส้นกลางหลังนะคะเมย์ก็ขีดตรงมาเลยค่ะแบบนี้วางไม้ทัดระนาบแล้วขีดมาเลยนะคะตะเข็บข้างก็ขีดมาเลยค่ะ เมย์จะขีดปลายเกล็ดนะคะหรือถึงความยาวกระโปรงเลย ตัดแพทเทิร์นมาค่ะเพื่อนๆ แล้วเมย์ก็จะตัดเส้นนี้นะคะชนกับปลายเกล็ดค่ะ ปิดเกล็ดให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่เมย์จะแยกบานกระโปรงค่ะ เราได้แบบนี้นะคะเอากระดาษมาเสริมค่ะ เอาสกอตเทปมาแปะไว้ให้เรียบร้อย แต่งชายกระโปรงนิดนึงนะคะเพื่อนๆก่อนที่เราจะตัดเศษกระดาษออกค่ะ เรียบร้อยนะคะกระโปรงชิ้นหลังค่ะ มาดูกระโปรงชิ้นหน้าค่ะ เอากระดาษมาต่อเหมือนกัน ความยาวกระโปรงเอาเท่ากันนะคะ50 เซนค่ะวัดจากเอวลงมา เส้นกลางหน้านี่เราขีดตรงลงมานะเพื่อนๆ ขีดความยาวกระโปรงที่50 เซน ตะเข็บข้างเมย์ก็วางไว้ทางด้านหน้าแบบนี้ค่ะขีดยาวลงมาเลย เหมือนกันนะคะขีดจากปลายเกล็ดค่ะลงมาถึงความยาวของกระโปรง ตัดขึ้นไปถึงปลายเกล็ดค่ะ ปิดเกล็ดให้เรียบร้อย อันนี้เกล็ดเรากว้างแค่2 เซนนะเพื่อนๆ เมย์จะทำหลวมๆหน่อยนะ เอากระดาษมาเสริมค่ะตรงรอยแยกนะคะ แปะสกอตเทปไว้ให้เรียบร้อยค่ะ เมย์จะขอแต่งชายกระโปรงนะคะเพื่อนๆ เอาตะเข็บข้างนะคะมาวางให้เสมอกันนะคะ ดูนะคะว่าตรงเนี้ย มัน smooth หรือเปล่า แต่งเส้นให้สวยงาม แล้วก็ตรงนี้ด้วยค่ะ ตัดแต่งชายกระโปรงนะคะ กระโปรงเรียบร้อยค่ะ มาดูแขนนะคะ ไม่ขีดเส้นไว้1เส้นก่อนนะคะ แล้วก็ขีดเส้นตั้งฉากลงมาค่ะ หัวแขนสูงนะคะ เมขีดลงมาที่ 11.4 เซนค่ะ ขีดเส้นฐานแขนค่ะ เส้นนี้นะคะ เส้นทะแยง เมขีดที่ 21.25 เซนค่ะ จากนั้นเมย์ก็จะแบ่งเส้นนี้เป็น3ส่วนนะเพื่อนๆเท่าๆกัน เมย์กะด้วยสายตาค่ะ ประมาณนี้นะ 3 ส่วน จุดนี้ค่ะวัดขึ้นไป2เซน ส่วนนี้นะเพื่อนๆแบ่งครึ่ง แล้วก็วัดลงมาที่ 0.5 เซน โค้งหัวแขนค่ะ และแบบนี้นะ ความยาวแขนเสื้อค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้เมย์วัดแค่ 15 เซนนะ แต่ว่าที่จริงอ่ะ เมย์ควรทำยาวกว่านี้ ขีดเส้นความยาวแขนค่ะ ตรงนี้ตั้งฉากลงมาก่อนนะ แล้วก็วัดเข้าไปประมาณ1เซนค่ะ พอเราได้แล้วนะเพื่อนๆ เมย์พับเส้นกลางแขนตรงนี้ ตัดโดยรอบแพทเทิร์นเลยค่ะ ตอนนี้ได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆ ฝั่งด้านหน้านะเมย์ขอวัดเข้ามา1เซน โค้งหัวแขนด้านหน้าใหม่ค่ะ ตัดกระดาษส่วนเกินออกได้เลยนะ เมย์รู้สึกแขนมันสั้นไปเพื่อนๆเมย์ขอต่อออกมานะเมย์ขอทำความยาวแขนที่22เซนค่ะ แล้วก็วัดเข้าไปนะคะข้างละ1เซน1เซน เหมือนเมื่อสักครู่เลยค่ะ พอได้แล้วก็ ตัดแขนออกมา ได้แบบนี้นะคะ เมย์ขอตัดแยกตรงเส้นกลางแขนค่ะ เอาเศษกระดาษนะคะขีดเส้นตรงไว้1เส้นค่ะแล้วก็มาแทรก เอาเส้นตรงที่เราขีดไว้นะ เป็นเส้นกึ่งกลางค่ะ เมย์ก็จะแยกออกไปข้างละ3เซนนะเพื่อนๆรวมกันก็คือ6เซนค่ะ พอเราได้ตำแหน่งที่ต้องการนะคะเราก็แปะสกอตเทปล็อกไว้เลยค่ะ ใครอยากแยกมากกว่านี้ก็ได้นะตามชอบแต่มีประมาณนี้แหละค่ะ แล้วเมย์ก็ขีดเส้นเชื่อมตรงนี้นะคะที่หัวแขน จากนั้นวัดขึ้นมาค่ะ2เส้น เส้นที่เราแยกนะเพื่อนๆเมย์วัดออกมา5เซนค่ะ จากเส้นที่เราตัดแยกนะ ขีดเส้นค่ะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะเมย์ก็จะวัดออกมา5เซน ขีดเส้นค่ะเมย์ก็จะตัดแยกตามเส้นที่เราขีดอีก1รอบค่ะ ไม่ต้องตัดขาดนะเพื่อนๆตัดชนปลายแขนก็พอ เอาเศษกระดาษที่ขีดเส้นไว้แล้วนะคะมาเสริมค่ะ อันนี้เมย์จะแยกออกไปข้างละ1เซนนะคะ รวมกันก็คือ2เซนค่ะเพื่อนๆ ใครอยากแยกมากกว่านี้ก็เอาตามชอบเลยนะคะ อีกฝั่งก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ อันนี้แยก2เซนเหมือนกันค่ะ เวลาเอาเศษกระดาษมาเสริมเพื่อนๆอย่าลืมขีดเส้นตรงไว้ด้วยนะ จะได้ดูเป็นแนวนะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะแต่งหัวแขนกันนะเพื่อนๆ เอากระดาษมาเสริมนะคะ ถ้าตรงไหนมันแหว่งเนาะ ตรงหัวแขนนะ ถ้าตรงไหนมันแหว่งเอากระดาษมาเสริมค่ะ แล้วตำแหน่งที่เมย์วัดขึ้นไป2เซนตรงเนี้ย เดี๋ยวจะทำเป็นตำแหน่งหัวแขนสูงใหม่นะ แล้วก็โค้งค่ะ โค้งก็เข้ามาหาแพทเทิร์นเดิมเนาะ ตัดออกไปได้เลยค่ะ แล้วปลายแขนตรงนี้นะเพื่อนๆเมย์ก็จะแต่งเส้นให้มันเรียบร้อย เมย์วัดนะคะว่าปลายแขนของเราได้เท่าไหร่ค่ะ เมย์วัดได้33 ไม่ต้องการ30เซนนะเพื่อนๆ เมย์วัดเข้ามานะคะ ข้างละ 1.5 เซน ก็คือเมย์จะตัดออก3เซนนะ แล้วก็ตัดส่วนเกินออกได้เลยค่ะ เมย์จะกุ้นปลายแขนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ทำเป็นที่ผูกโบนะ เมย์ก็จะเจาะตรงกลางแขนหน่อยนึงค่ะ ตรงนี้นะคะ เมย์วัดออกมาข้างละ1เซนค่ะ จากนั้นวัดขึ้นไป3เซน ขีดเส้นโค้งค่ะ แล้วก็ตัดออกมาเลยค่ะเพื่อนๆ แพทเทิร์นของเมย์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ทั้งหมดแบบนี้นะคะ มีเสื้อกระโปรงแล้วก็แขนค่ะ
แพทเทิร์นชุดเดรสชุดนี้ของเมย์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ใครชอบชุดนี้นะคะ ก็ลองทำตามดูนะคะ ใครที่อยากตัดเย็บนะ เราไปตัดเย็บกันในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ใครมีคำถามข้อสงสัยคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ถามเมย์ใต้คลิปได้ค่ะ วันนี้เมย์ไปแล้วค่ะ ขอบคุณรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ